ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนผีว่าไง นักข่าวดังยันแมนยูเล็งสอยติโมแวร์เนอร์เสริมแนวรุก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจที่เซ็นสัญญาคว้าตัวติโมแวร์เนอร์กองหน้าเลือดเบียร์ของอาร์เบไลป์ซิกในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคม ตามรายงานจากทวิตเตอร์ของฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังคนดังแห่งสกายเยอรมนีเมื่อวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แพทเทนเบิร์กระบุว่าปีศาจแดงได้มีการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับแวร์เนอร์เรียบร้อยแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือเปิดฉากเจรจาต่อรอง ขณะที่เรอัลมาดริดได้ลดระดับความสนใจในตัวอดีตแข้งเชลซีวัย 27 ปีลงแล้ว นอกจากนี้แพทเทนเบิร์กเสริมว่าแวร์เนอร์ไม่ค่อยจะมีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองที่ไลป์ซิก แต่ในช่วงเวลาแบบนี้ของฤดูกาลนักเตะส่วนใหญ่จะไม่ย้ายไปไหนจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามแวร์เนอร์ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สำหรับฤดูกาลนี้แวร์เนอร์เพิ่งทำได้แค่ 2 ประตูจากการลงเล่นให้ไลป์ซิกรวมทุกรายการ 13 นัด สื่อโหมผีวางซินวาหลังเหี่ยวเป้าหมายหลักร้อนหน้า สกายยิมนีรายงานว่าอันโตนิโอซินวากองหลังอนาคตไกลจากเบนฟิก้าคือเป้าหมายระดับท็อปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 สถานการณ์เซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงมีความไม่แน่นอนในซีซั่นนี้หลังจากลิสโดมาติเนสได้รับบาดเจ็บ ราฟาเอลวารานที่เคยเป็นคู่ค้าของลิสโดต้องตกไปเป็นตัวสำรองเนื่องจากตอนนี้แฮร์รี่แม็กควายคืนฟอร์มเก่ง อย่างไรก็ตามด้วยอนาคตที่ไม่แน่นอนของทั้งวาราน วิกเตอร์ลินเดเลิฟและจอห์นนี่อีแวนส์ทำให้เอริค เทน ฮากอยากได้กองหลังเข้ามาเพิ่ม ซินวาในวัย 20 ปีเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของแมนเต็ดและพวกเขาได้มีการติดต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดต่างๆไปแล้ว เบนฟิก้าทราบดีว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจและพร้อมปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์หน้าแต่เขาจะมีค่าฉีกสูงถึง100 ล้านยูโรในตอนนั้นโดยเจ้าตัวยังมีสัญญาจนถึงปี 2027 สื่อเผยเดอะหมุนเจ็บพลาดเกมบุกทอฟฟี่ MEN สื่อดังย่านแมนเชสเตอร์เผยอันโตนี่ปีกตัวหมุนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะอีกรายที่รับบาดเจ็บจนไม่มีชื่อในเกมกับเอเวอร์ตันค่ำคืนที่ผ่านมา ปีศาจแดงเดินทางไปเยือนกริสันพาร์คในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ขาดชื่อของตัวรุกทีมชาติบราซิลที่ลงสนามมาตลอด 5 เกมหลังสุดในลีกโดยมีชื่อของโจฮูกิวกองหน้าดาวรุ่งที่ถูกเรียกติดทีมในเกมนี้แทนที่เขาตามรายงานของ Manchester Evening News ระบุว่าอันโตนี่ไม่มีชื่อในเกมนี้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ถูกเพิ่มชื่อเข้าไปทะเบียนโรงหมอของทีมในตอนนี้ พวกเขายังขาดตัวลิสโดมาติเนส จอห์นนี่อีแวนส์ ไทเลอร์มาเลเซีย กาซิมิโร เมสันเมาท์ คริสเตียนเอริกเซน และราสมุสฮอยลุนในเกมนี้ อย่างไรก็ตามแมนเต็ดได้ตัวลุค ชอว์และคอบบี้ไมนูกลับมาสู่ทีมอีกครั้งภายหลังหายจากอาการบาดเจ็บ รอยคีนตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่ายากที่จะบรรยายประตูอันสวยงามของอเลฮันโด กานาโช เพราะว่าตนเองไม่เคยยิงลูกแบบนี้มาก่อน แข้งทีมชาติอาร์เจนตินาตีลังกายิงสุดสวยให้ทีมขึ้นนำเอเวอร์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนทีมจะไม่ได้อีก 2 ประตูจากมาร์คัส แรชฟอร์ด และอองโตนี่ มาร์คซิยาวคว้าชัยชนะจากเกมนี้ที่สกอร์ 3-0 คีนพูดถึงประตูของกานาโชผ่านทางสกายสปอร์ตว่ามันยากมากที่พูดถึงประตูนี้ เพราะผมไม่เคยยิงลูกแบบนี้ได้มาก่อน ปกติแล้วผมจะวิจารณ์ผู้รักษาประตู แต่สำหรับลูกนี้ผมจะปล่อยไป สุดยอดประตูและการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมของยูไนเต็ด ประตูที่น่าทึ่ง ด้านไมเคิลดอสันอดีตกองหลังสเปอร์ที่นั่งจัดรายการร่วมกันพูดติดตลกว่า นายไม่เคยพูดตรงๆแบบนี้มาก่อนเลยนะ รอย นายต้องบอกว่าพิกฟอร์ดควรจะเซฟได้ ไม่รีบสื่อเชื่อวารานเมินโกยทองซาอุ รายงานข่าวจากดีแอธเลติกเชื่อว่าราฟาเอลวารานกองหลังมากประสบการณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พิจารณาโอกาสย้ายไปโกยเงินถังที่ซาอุดิอาระเบีย กองหลังดีกรีแชมป์โลกย้ายจากเรอัลมาดริดมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2021 ขณะที่เจ้าตัวเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงาน จนทำให้สร้างอิมแพคช่วยทีมไม่เต็มที่มีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงไป 64 นัด สำรอง 11 นัดในทุกรายการ โดยเฉพาะในซีซั่นนี้กองหลังวัย 30 ปีถูก drop เป็นตัวสำรองอย่างต่อเนื่อง เพิ่งจะได้เล่นแค่ 340 นาทีเท่านั้นในพรีเมียร์ลีก ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่นัดเดียวนับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่แพ้คริสตัลพาเลซ 1-0 โดย 5 เกมลีกหลังสุดเขามีชื่อเป็นตัวสำรองเท่านั้น ถูกเปลี่ยนเล่นไป 18 นาทีจาก 3 นัด จนมีข่าวลือว่าเขาเตรียมจะย้ายทีมในตลาดมกราคมนี้ แต่รายงานข่าวจาก The Athletic เชื่อวารานอาจไม่จำเป็นต้องรีบย้ายทีมในทันที ถ้าหากไม่ได้รับข้อเสนอที่ดีจริงๆเข้ามา รายงานระบุได้ว่ายูไนเต็ดจะพิจารณาข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้น และสโมสรจากซาอุดิอาระเบียก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสโมสร อย่างไรก็ตามวารานไม่ได้มีความสนใจอยากจะย้ายมาค้าแข้งยังตะวันออกกลาง โดยทีมใหญ่ในยุโรปอย่างไบเยิร์นมิวนิกถูกนำมาเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในครั้งนี้ แม้ยังไม่ชัดเจนว่ายอดทีมบุนเดสลีกาจะมีความสามารถดึงนักเตะมาร่วมทีมระหว่างซีซั่นได้จริงหรือไม่ ทั้งนี้สัญญาของวารานกับยูไนเต็ดยังเหลืออยู่ 19 เดือน และไม่น่ามีความเป็นไปได้ที่การต่อสัญญาเพิ่มจะเกิดขึ้น แฟนแมนยูเป็นปลื้มยกไมนูป็อกบาคนใหม่ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนในโลกโซเชียลปลาบปลื้มกับฟอร์มการเล่นของคอบบี้ไมนู มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 18 เป็นอย่างยิ่ง หลังเล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมบุกชนะเอเวอร์ตัน 3-0 วันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยมีบางรายยกว่าเป็นปอป็อกบาคนใหม่ทีเดียว กองกลางอังกฤษเชื้อสายกาน่าขยับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ 3 นัดตั้งแต่ซีซั่นก่อน แต่ก็โชคร้ายบาดเจ็บไปในช่วงปรีซีซั่นจนทำให้ต้องใช้เวลาเพื่อพักรักษาตัวและเรียกความฟิตใน 3 เดือนแรกของซีซั่นนี้ จนเมื่อฟิตสมบูรณ์แล้วและภายในทีมยังมีปัญหาตัวเจ็บหลายราย เอริค เทน ฮากก็จึงมอบหมายตำแหน่งตัวจริงหนแรกในแดนกลางให้กับเจ้าหนูวัย 18 ในเกมที่กูดิสันพาร์ค ไมนูเล่นได้ดีในตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม 72 นาที โดยมีสถิติจ่ายบอล 41 ครั้ง จ่ายเข้าเป้า 34 ชนะการแย่งลูก 5 เคลียร์บอล 2 และบล็อกลูกยิง 1 ส่วนในคอมเมนต์บนโลกโซเชียลมีบางรายที่ยกย่องไมนูว่าเป็นป็อกบาคนใหม่ เป็นฟอร์มแบบป็อกบาช่วงพีค และเป็นการเล่นให้พี่มันดูว่าโซฟิยานอัมราบัตควรเล่นแบบไหน เมื่อฟอร์มของดาวเตะโมร็อกโกยังฟุบๆหลังย้ายมาจากฟิออเรนติน่าก่อนปิดตลาด สำหรับในส่วนของป็อกบาเคยมีช่วงพีคระดับเป็นคีย์แมนแดนกลางของทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก 2008 รวมถึงมีส่วนสำคัญยิ่งในชัยชนะเหนืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจนครองแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก 2017 กับทีมผีแดง กระนั้นเวลานี้ถือว่าตกต่ำเป็นที่สุด ติดแบนยาวจากการไม่ผ่านตรวจโดปจนคาดว่ามีสิทธิ์ต้องแขวนสตั๊ดเลิกเล่นโดยปริยายในวัยเพียง 30 ปี อย่าหาว่าพี่สอนอาตูโร วิดาวแนะอเลฮันโด กานาโชคิดผิดเลียนแบบคริสเตียโน โรนัลโด แข่งอนาคตไกลชาวอาร์เจนตินโชว์ลีลา overhead kick หรือจักรยานอากาศยิงประตูให้ผีแดงขึ้นนำเอเวอร์ตัน 1-0 จากนั้นนักเตะได้วิ่งไปแสดงท่าดีใจเลียนแบบเฮียโดซึ่งเป็นแข้งไอดอลของเขา สำหรับประตูดังกล่าวมีส่วนทำให้แมนเต็ดบุกถลุงท็อฟฟี่สีน้ำเงิน 3-0 ที่สนามกุยสันพาร์คที่สำคัญหลายคนมองว่าลูกนั้นมีโอกาสลุ้นคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลเลยทีเดียว วีดาวซึ่งผ่านการเล่นในยุโรปมากมายรวมทั้งบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกโดยปัจจุบันค้าแข่งกับแอตเลติโกพาลาเนนเซ่ กล่าวชื่นชมกานาโชที่พัฒนาฝีเท้าอย่างโดดเด่นและยิงประตูได้อย่างงดงามแต่คิดผิดที่เลียนแบบท่าดีใจของโรนัลโดพร้อมแนะนำควรที่จะสร้างสไตล์การแสดงความยินดีในแบบของตัวเองดีกว่า มันเป็นเรื่องที่ดีของเขาที่มีคริสเตียโน โรนัลโดเป็นไอดอลแต่เขาต้องสร้างชื่อของตัวเองคุณจะฉลองประตูและเป็นที่จดจำได้ยังไง ผมไม่รู้นะแต่ควรจะฉลองในแนวทางอื่นมากกว่ามิดฟิลด์ประสบการณ์สูงชาวชิลีระบุ คอบบี้ไมนูไม่ใช่คนแรกสี่แข้งดาวรุ่งในความทรงจำแฟนผีเปิดตัวหรูกับแมนยู คอบบี้ไมนูกลายเป็น Talk of the Town ไปเรียบร้อยแล้วหลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดเกินวัยให้กับแมนเต็ดในเกมบุกถลุงเอเวอร์ตัน 3-0 ที่กูดิสันพาร์คศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 18 ปีได้ลงเดบิวต์ตัวจริงในเกมลีกให้กับปีศาจแดงและเล่นได้อย่างสุดยอดเกินห้ามใจทั้งที่นักเตะเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาโดยนักเตะแสดงผลงานได้นิ่งมากๆที่สำคัญเขายังเป็นหัวใจในแผงมิดฟิลด์ของทีมทั้งการครองบอลที่เหนียวแน่นผ่านบอลแม่นยำและเข้าใจเกมได้อย่างละเอียด ผลงานของไมนูทำให้สาวกเรดอาร์มี่รู้สึกหัวใจพองโตมากๆเพราะดูเหมือนว่านักเตะเหมาะอย่างยิ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มแดนกลางของทีมซึ่งกำลังประสบปัญหาทั้งผู้เล่นบาดเจ็บและฟอร์มตก อย่างไรก็ตามไมนูไม่ใช่แข้งดาวรุ่งคนแรกที่ลงเล่นเปิดตัวได้อย่างสุดยอด เพราะเคยมีแข้งลูกกรอกคะนองหลายคนที่เดบิวต์ได้อย่างสวยหรู แต่ที่อยู่ในความทรงจำของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดมีอยู่ 4 คนซึ่งบางคนก้าวขึ้นมาเป็นตำนาน แต่ก็มีบางคนที่สลายกลายเป็นฝุ่นเข้าตา 1. เวนรูนี่ ไมนูยังไม่เกิดตอนที่เวนรูนี่ประกาศศักดาในฐานะแข้งชั้นยอดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2004 ตอนนั้นปีศาจแดงเซ็นสัญญากับเขาหลังจบศึกยูโร 2004 ซึ่งรูนถือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการลูกหนังโลก แต่อาการบาดเจ็บทำให้เขาเปิดตัวช้ากับแมนยูไนเต็ด 2. มาร์คัส แรชฟอร์ด อีกหนึ่งในนักเตะที่พบกับค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ในเกมฟุตบอลทั่วยุโรป เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในปี 2016 แมตช์ปะทะมิดทิลแลนด์ โดยตอนแรกแรชฟอร์ดมีชื่อเป็นตัวสำรองของทีม แต่ถูกจับลงตัวจริงเพราะอองโตนี่ มาร์กซิยาลบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาในช่วงอบอุ่นร่างกาย 3. เฟเดริโก มาเคดาสำหรับชื่อของเฟเดริโก มาเคดาเป็นอีกหนึ่งรายชื่อผู้เล่นดาวรุ่งในศูนย์ฝึกเยาวชนสโมสรที่ได้ลงเล่นเปิดตัวให้กับทีม โดยตอนนั้นเขาสร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการลูกหนังโลก หลังยิงประตูสุดสำคัญให้กับแมนยูในเกมปะทะแอสตันวิลล่า 4. อองโตนี่ มาร์กซิยาลหัวหอกชาวฝรั่งเศสเซ็นสัญญากับแมนเต็ดในช่วง deadline ตลาดพ่อค้าแข้งโดยหลุยส์ฟานกัลเชื่อมั่นว่านี่คือผู้เล่นที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแนวรุกของทีมอย่างแท้จริง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ